หากอนาคตของชาติไม่ภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติ แล้วเราจะฝากอนาคตของชาติไว้ในมือของใครครับ วันนี้ผมและเพื่อนจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับชุดนักเรียน เพราะว่าชุดนักเรียนพูดเองไม่ได้
ยังคงเป็นประเด็นให้ถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางกรณีของน้องหยกที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการเข้าเรียนของตนเองไปพร้อมกับการใส่ชุดไพรเวทและย้อมผมไปโรงเรียนจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมตอนนี้ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยล่าสุดครับคุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตครับได้มีการแชร์คลิปจากรายการดังซึ่งเป็นการเชิญนักเรียนชายหญิงคู่หนึ่งครับมาแสดงความคิดเห็นในรูปแบบการดีเบตเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของชุดนักเรียนว่าควรคงอยู่หรือควรยกเลิกโดยในช่วงบางตอนของการดีเบตนักเรียนชายซึ่งได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
ยังเป็นสิ่งที่แสดงเอกลักษณ์ของไทยของเรานั่นก็คือความรู้จักกาลเทศะ
เอกลักษณ์ของไทย อย่างเช่นในประเทศลาวเขายังใส่เครื่องแบบนักเรียนด้วยผ้าซิ่น ส่วนประเทศไทยก็ควรจะเป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายไม่ใช่เหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นผ้าฝ้ายนะครับตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แล้ว แล้วก็หากอนาคตของชาติไม่ภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติ แล้วเราจะฝากอนาคตของชาติไว้ในมือของใครครับ วันนี้ผมและเพื่อนจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับชุดนักเรียน เพราะว่าชุดนักเรียนพูดเองไม่ได้ ก็ ผมนะครับจะพูดถึงว่าทำไมเครื่องแบบนักเรียนถึงดีถึงน่าใส่ และผู้พูดคนที่สองจะพูดว่าชุดนักเรียนช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่คุณพูดมาอย่างไรบ้าง และ 3 เราจะขยายความอีกว่านอกจากใส่แล้ว เป็นผลดีต่อตัวเองแล้วยังเป็นผลดีต่อสังคมและคนรอบข้าง กลับมาที่ประเด็นของผมนะครับทำไมชุดนักเรียนถึงน่าใส่ ในสังคมที่เราเติบโตขึ้นไปเนี่ยครับ เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความเคร่งครัด เต็มไปด้วยระเบียบวินัย ชุดนักเรียนเนี่ยแหละครับคือตัวที่จะช่วยสอนให้นักเรียนรู้จักระเบียบวินัยและโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
แต่การใส่ชุดนักเรียนเป็นการตีกรอบความคิดของเด็กนักเรียนทำให้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ คือการทำใช้สมองส่วนซีกซ้ายซีกขวาไม่เท่ากันค่ะ
คือผมคิดว่านะครับ กรอบของสังคมเนี่ย การที่คุณบอกว่าคุณจะหลุดออกมาจากกรอบของกฎระเบียบวินัย แต่คุณก็กำลังเข้าไปติดอยู่ในกรอบของแฟชั่น เป็นกรอบจอมปลอมที่คนในสังคมวาดขึ้นมาไว้เหมือนกันครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดชุดนักเรียนช่วยให้ชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยมันง่ายขึ้น นั่นก็คือว่าเราไม่ต้องวุ่นวายกับการนำพลังสติปัญญาความสามารถและเวลาของเราไปยุ่งอยู่กับการแต่งตัวตามแฟชั่น แต่เราเอาเวลาเหล่านั้นมาใช้ในการเรียนการทำการบ้านและที่สำคัญที่สุดก็คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแทน และ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ชุดนักเรียนเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ทำให้ ใครแบบว่า จนลงได้มากขนาดนั้นเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาคนสามารถหมดเปลืองเงินไปกับการกินข้าวมื้อละหลายร้อยบาทหมดเปลืองเงินไปกับการซื้อสินค้าเริงรมบันเทิงใจอีก เป็นพันๆแต่ว่าชุดนักเรียนเนี่ยครับลดราคา รัฐบาลจัดการลดราคาให้เหลือแค่ชุดละ100 200 บาทแค่นี้ก็สามารถนำเงินมาซื้อได้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาและผมคิดว่าชุดนักเรียนเนี่ยครับคือสิ่งที่จะช่วยทำให้ สังคมของเราเนี่ย ก้าวเข้าสู่เรียกว่าความสามัคคีซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังขาดอยู่ในสังคมของเราทุกวันนี้สุดท้ายนี้นะครับผมคิดว่าชุดนักเรียนเนี่ยครับไม่สมควรหรอกครับที่จะถูกยกเลิกออกจากสัง